สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ ลําเพลิน OFFiCIAL ครับ มื้อนี้ฮ๊อดดี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ หลังบ้านนะครับ ต้องได้ทุบออกนะครับพี่น้อง ตรงที่ทำครัวตรงเก่าเนาะ แล้วก็ทำหลังคายืดออกไปอีก ก็เนื่องจากว่าเข้าสู่ฤดูฝนทุกปีนะครับ ฝนก็กระหน่ำลงมาเฮ็ดให้บ้านทรุดนะครับ แตกระแหงกันเบิดเลยนะครับ แล้วก็พวกข้าวของเครื่องใช้ต้องได้รื้อออกนะครับ อันนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์ที่เฮาเอามาเฮ็ด DIY เฮ็ดใหม่นะครับ ที่บ่ได้ใช้หลายปีแล้ว เพี้ยของพี่น้องครับ กองเจ่งเพ็งอยู่ข้างนอกเนาะ ทั้งของที่มันบ่ได้ใช้เบิดอายุแล้ว ก็บ่เคยเก็บจักเทื่อเนาะ เก็บถิ่มพี่น้อง เก็บถิ่มครับ มันรก เอา หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่ยังบ่ทันได้ลงตัว ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ก็เงียบช่วงนี้ บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก็พามาเบิ่งมาชม จั่งซี้ล่ะความยากพี่น้องครับ เนี่ย บริเวณบ้านก็กว้างขึ้นครับ กว้างขึ้นหลาย จากหลังบ้านแคบๆ เนาะ บ่มีพื้นที่เฮ็ดครัว บ่มีพื้นที่อยู่นะครับ โซนบริเวณหลังบ้านก็เลยเฮ็ดให้มันกว้างนะครับ ทุบออกเลยพี่น้องครับ แต่ก่อนคันผู้ใดเห็นคลิปฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ถ่ายหลังบ้านลงก็สิเป็นสีรกๆ แล้วก็สิมีห้องตรงนี้เก็บของเนาะ บัดนี้ก็สิเคลียร์ออกเบิดครับ อันใดที่บ่ได้ใช้ก็สิเทพื้นตรงนี้พร้อม พวกไฟก็สิเป็นติดเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นไฟโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับ กำลังชาร์จ ตกแลงมาก็ติดเองนะครับ อัตโนมัติเนี่ย ไฟโซลาร์เซลล์ ตอนนี้เบื้องต้นก็มีอยู่ประมาณ 3-4 หลอดนะ ที่เฮาเอามาติดนะครับ นี่ครับ ใช้นึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวฮอดประมาณจัก 4-5 ทุ่มก็เริ่มอ่อนครับ เพราะว่าไฟพวกนี้เป็นไฟตุ้มบ่ค่อยแฮงเนาะ นี่ครับ สิเทพื้นออกมาเต็มเลยครับพี่น้องครับ เนี่ย หลอดข้างนอกเป็นไฟส่องถนนนะครับ แต่เอามาติดนี่ ซุมนี้สอดแจ้งครับ ยี่ห้อโมดิกโซลาร์นะครับ สอดแจ้งครับพี่น้อง ซุมนี้ เปิดได้สอดแจ้งเลยซุมนี้ ติดเองนะครับ ตกแลงมาติดเอง เช้ามาก็ดับนะครับ ส่องให้ความสว่างนะครับ ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ความกว้างก็สิหลายขึ้นนะครับผม แล้วก็เดินระบบน้ำใหม่นะครับ ซึ่งมันเป็นสาเหตุให้ในทั้งกำแพงทั้งบ้านทรุดนะครับ เนี่ยครับ เบิ่งแผงโซลาร์เซลล์ผม เต็มเลยครับ ทางหลังก็มีนะครับผม เนี่ย สองแผงอยู่ข้างบนพู้นนะครับ เนี่ย อันนี้ติดตั้งเองนะครับ แล้วพวกแผงโซลาร์เซลล์ซื้อสั่งมาติดตั้งเองนะครับ เนี่ยครับ สาเหตุที่เฮ็ดให้บ้านทรุดนะครับเนาะ แล้วก็ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดรางน้ำรอบข้างหลังเลยนะครับผม แล้วก็ต่อน้ำที่ไหลลงมาจากหลังคาลงไปตามท่อนะครับ เพื่อสิบ่ให้น้ำจากหลังคาลงมาขังอยู่ในดิน พื้นที่บริเวณบ้านครับเนี่ย สอดออกนี่เลยครับ นี่ที่เห็นเป็นเหลืองๆ นี่ก็คือเดินท่อสายไฟใต้ดินนะครับผม บางส่วนเนาะ นี่ครับ ต่อออกเป็นจั่งซี้เลย อันนี้ของเก่าพวกนี้มันต่อออกมาจากภายในห้องน้ำในบ้านนะครับ แล้วก็เครื่องซักผ้าภายในบ้าน บัดนี้เราสิเอาเครื่องซักผ้าออกมาไว้ข้างนอกครับ เนี่ย แล้วก็สิปู เทปูนทั้งเบิดเลยนะครับ ที่เป็นดิน บ่ให้น้ำมันซึมลงได้คือจั่งเก่าแล้วนะครับผม เทให้มันท่วมคานเนาะ นะครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังเดินระบบน้ำไว้นะครับ แล้วก็สิเทพื้นนะครับ สาเหตุที่ฮ๊อดดี้บ่ค่อยได้ลงคลิป บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะ เทิงยากหลายอันหลายอย่างครับพี่น้องครับ เนี่ย เบิ่งรางน้ำฝนเนาะครับ ก็เฮ็ดใหญ่เป็นพิเศษนะครับผม เฮ็ดใหญ่เป็นพิเศษ เพราะว่ามวลน้ำมันหลายจากหลังคาเนาะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ใส่ตะแกรงกันพวกนกพวกหยังลงไปเฮ็ดรังใส่เนาะ พวกใบไม้สิตกลงจั่งซี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่ล่ะพี่น้องครับ <laughs> เลยบ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิป แล้วก็ได้อัปเดตอิหยังลงนะครับเนาะ เบิ่งครับ ตอนนี้ก็ยังรกๆ อยู่ เพราะเครื่องมือช่างเนาะ ข้าวของอิหยังเราก็บ่ได้เก็บปานใดนะครับเนี่ย ช่างก็สิปรับพื้นที่ลงนะครับ ปรับพื้นที่ลงแล้วก็สิเทปูนนะครับ อันใดที่มันสอด อันใดที่น้ำเซาะเข้าไปข้างในเพิ่นก็ทุบออกนะครับ ทุบออกแล้วก็เคลียร์พื้นที่ใหม่เนี่ยครับเนี่ย ทุบหุ้มตรงเสาเหล็กเลยนะครับผม เพิ่งสิเฮ็ดได้บ่จักกี่มื้อดอกครับพี่น้องครับเนี่ย ตรงนี้เพิ่นสิเอา เราก็สิเอาเครื่องซักผ้ามาตั้งนะครับ แล้วก็เดินระบบน้ำไว้ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ต้องรออีกเบิ่งว่าฝนมันสิสาดส่ำใดเนาะครับเนาะ หาเทื่อมันปิดบัง หาแนวมากันฝนอีกเนาะครับเนาะ หม่องใดที่ เนี่ยครับ เพิ่นก็มัดขึ้นไว้เนาะ หม่องใดที่เราสิเฮ็ดเป็นซิงค์ พวกนี้ครับ นี่แหละครับพี่น้อง <laughs> คายากครับ คายาก พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ ผู้ใดที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ เบิ่งเสาก็เป็นเสาเก่านะครับ เฮือนหลังเก่าๆ แต่กี้เอามาเฮ็ดเนาะ วันนี้ทุบออกนะครับ ทุบออก ทุบออกแล้วก็กว้างนะครับ พื้นที่บริเวณนี้ก็เป็นหม่องนั่งกินข้าวนั่งเล่นพอดีเลยนะครับ เสาพวกนี้แตกก็สิแต่งใหม่นะครับพี่น้อง แต่งใหม่เฮ็ดใหม่เนาะ ให้ช่างเพิ่นมาแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็เลยยาก บ่ค่อยได้อัปเดตคลิปนะครับผม นี่แหละครับสาเหตุ กะหลังคา ตรงนี้เป็นหลังคาสังกะสีเก่า เราก็รื้อออกเนาะ เอาไปมุงไว้นานะครับผม เปลี่ยนเป็นเมทัลชีท เปลี่ยนหลังคาใหม่เนาะ เนื่องจากมันเข้าสนิมแล้วพี่น้องครับ แล้วก็รั่วเนาะ เบิ่งบริเวณทางข้างนะครับผม บ้านก็เริ่มแบบร้าวแหงเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับนี่ เนี่ยครับ นี่ร้าวแตกแล้วนะครับ แตกเบิดเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวเราสิได้ใช้ปูนกาวนะครับ มายาแล้วก็ปิดไว้เนาะ นี่แหละครับ นี่สาเหตุเลยนะครับ ที่ต้องทุบออกเนาะ เบิ่งครับ ทุบออก เนี่ยพี่น้องครับ เอามาอุดตรงนี้ คือน้ำตรงนี้มันเป็นหม่องไหลลงเลยนะครับ เป็นจากบ้านหลังใหญ่เนาะ ไหลลงไปนี่นะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ดินมันทรุด แล้วก็น้ำพังลงไปนี่นะครับเนาะ ซึ่งในอนาคตข้างหน้า ถ้าเราบ่รีบทุบเฮ็ดใหม่แต่ตอนนี้นะครับ มันสิสายเกินไปนะครับ เดี๋ยวกำแพงเราสิพังลงนะครับ ตัวบ้านก็อันตรายเนาะครับเนาะ เพราะว่าจุดที่มันทรุดน่ะคือเป็นจุดต่อเติมนะครับผม ก็เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับผม รอยแตกรอยหยังเต็มเลยนะครับ ต้องฟ้าวแก้ไขนะครับ ก่อนมันสิสายเกินนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ พู้นน่ะ รอยแตกรอยหยังนะครับ เดี๋ยวจั่งใดคลิปหน้า ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์มีอิหยังอัปเดตก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม ได้เบิ่งได้ชม จั่งใดก็ฝากขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งติดตามครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ